สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
เอาเรือลงแม่น้ำนะครับเรือจม
ช่องบุญชู Channel นะคะอยู่ดีๆนะคะ
นี่นะคะ เรือนี่นะคะ เรือนี้ทำไมไม่ไม่ลอยคะนี่
พอฟื้นนะคะ อยู่ดีๆนะคะ
โอ้ยเรือจมครับ
เรือ
เอาเรือ
พี่เอ
ไม้ไผ่
ลง้น้ำนะคะ
ย
จมไปเลยนะคะ
พอฟื้นเอาเรือโยนลงน้ำแต่เรือมัน
เรือมันหัวบ่พอ
โอ
จม
หืม
เรือมันหัวบ่มันคือจม
้
วัวมันหัว
จมหาย
พ่อฟื้นจะทำยังไงคะเอาลงไปทำไมในน้ำ
เรือเรือรั่ว เรือรั่วนะครับ
เออ
อือหือ
เอามาตากบ่
เรือรั่วจมเลยนะครับ
เออ
โอ้ยนะครับ
เอาดึงนะครับ
โอ้โห
โน่นเห็นไหมครับ
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
อ้าว
เป็นเรือ
เออ
เรือ
ไม้ไผ่ครับ
โอ
ไม้ไผ่นะครับ
้เรือนี้แบบ
เออเรือไม้ไผ่
เอ๊ะพ่อ
พอลงน้ำปั๊บจม
อืม
อันเรือนี้จะกล้าขึ้นไหมเนี่ย
มุบเลย
อืมขึ้นขึ้น
กล้าขึ้นเหรอคะ
เอาเชือกผูกตรงนี้แล้วก็
เออ
อ่า
มัดใส่ตรงนั้นด้านนั้นมาขึ้นได้
โอ้ โอ
แล้วก็ขึ้นได้
เลย
โอ
เลย้
้นี่นะคะเรือ
นะ
ขี่ได้เลยนะครับ
อัศจรรย์นะคะ
พอฟื้นแกวางไว้ตำแหน่งนะครับเรือนี่ใช้ประโยชน์ได้หลาย
นี่อือหือ
เอา
อย่างครับ โอ้ยหมด
เรือ
ที่ อยู่ในกระบอกไม้ไผ่
เดี๋ยวพ่อ
โอ้โห
มดดำ
แต่มันนอนสบายนะแม่เนาะ
นอนสบายแม่ก็ซื้อที่บ้าน
แล้วอันเท่าไหร่แม่
อืม
เรือล่มในหนอง
สี่ร้อยกว่า
แล้วทองอยู่ไหนล่ะครับ
แล้วทองจะไปไหนอ่ะ
ทองอยู่ไหนพ่อ
ถ้าเราอยู่ในร่มไม่ให้ฝนถูกมันก็อยู่ได้นานอยู่ไหน
อย่าบอกนะว่าฝังเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างในนี้
อ้าวขึ้นแล้วบ่
อืมนี่นะคะ
ขึ้นแล้วครับ
เอาขึ้นแล้ว อ้าวทำไม
แข็งแรงเนาะ
ทำไมลงน้ำแค่นิดเดียวเองเรือลำนี้
มันรั่ว
เออ
อ๋อ มันรั่ว
เรือมันรั่วต้องรีบ
เออเรือมันรั่ว
โอ
เอาขึ้น
เอามาอุด้ก่อนค่อยเอาลง
ต้องรีบเอาขึ้นเลย
อืมต้องเอาเรือมาอุด
เอาเรือมาอุด
อ
ก่อนื
ม
นะครับ
หาที่แขวนดีไหมแม่ว่า
ใจเย็นพ่อใจเย็น
เนาะสบายดีแน่นอน
อืม
โดนเลย
ตอนเช้าแดดยังไม่ออก
ตรงโน้นอ่ะ
อันนี้เราไม่ได้ถึงเนาะ
หรือหรือว่าพ่อจะ
ตาม
พ่อจะเล่นน้ำโดยที่ไม่มีเรือ
แน่นอน
<laughs> แน่นอน
แล้วล่ะ
อืม
แล้วล่ะ
สต็อปไว้ก่อน
แล้วล่ะ
อะไรลุงจิม
เดินหนี
แล้วล่ะบ่
กันแล้วตัวนี้แล้วเห็นน้องจักจะเฮ็ดหยังต่อ
ก็แล้วแต่
กินมาพอฟื้นหยุดเลยเสร็จเลยนะครับ
แล้วล่ะ
ฟังบ่ฟังก็แล้วแต่
น่าน อิ๊
อันนี้ยืม
ว
<laughs>
ยืมท่านเปามาใช้แล้วเดี๋ยวฟัง
ว่าแล้ววลีเด็ดของท่านเป่า
เดี๋ยวจะทวงลิขสิทธิ์เด้อใครเอาไปใช้นะ
เอ
ปังไม่ปังก็แล้วแต่นะ
อ
โอ้ผมนี่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ลืมแล้วนี่
เฮ้ย
น้ำมันเยอะลุง
อ๋อน้ำมันเยอะมันก็เลยฟูขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้ไม่เน่าไม่เปื่อยนะนี่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันขึ้นมากินนี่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 
โอ้กินหญ้า
อ๋อ มันมันกินอาหาร
กินใบไม้
ใช่ อื
ขึ้นมาเนี่ย
ม
ฟูเนาะหอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลุงจิมก็เอาปลาช่อนมาปล่อยนะฮะเยอะอยู่นะ
โอ้มันออกลูกแล้วนะแม่เห็นเป็นฝูงฝูงอยู่
ใช่ตูตรงไอ้นาตรงนั้นก็ขึ้นแล้วนะออกลูกแล้ว
อืม ปลาช่อนน่ะ
ปลาช่อนออกลูก อยู่ท่านแม่หนึ่งแล้ว
ทำอะไรอีกพ่อ ทำสะพานข้ามไหมพ่อ
คืออยู่ในถ้ำสะพานขามนี่
สะพานข้ามพ่อมา
มา
จะได้คอนเทนต์ไหมพ่อมา
ชวนหลายคนแล้วนะนู่นนู่นเอาเสาหนึ่ง
โอ้โหเสานั่นแหละครับยกทีเดียวเลิก
ทำสะพาน
เสา
เลยครับ
รักข้ามคลองพ่อทำสะพานรักข้ามคลอง
เอาลงนี่แล้วก็ลอยมาเลยนี่มันจะเบา เวลามันลงน้ำเนี่ยมันจะเบาเนี่ย
โอ้เดี๋ยว ผมถามโซเฟอร์ก่อนครับ
นี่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  นี่เอาตัวนี้นะ
สองเมตรจะเอายังไงครับ สองเมตรท่วมเลย
สองอันพ่อ มาใช้มา
โอ้แม่นเนาะ
นะฮะ
ใช้ใช้มา
ฮะ
คอนเทนต์พอดีเลยนี่ไม้นี่
อันนี้เหรอ
เออสองอัน
แมนบ่เกิดเพื่อนสิใส่งานกับ
ใส่กับไม่ยกออก
แน่
เดี๋ยวคืนค่อยจะได้อาบน้ำไง
อ๋อแบบนั่งอาบใช่ไหมลุง
เออ
ตรงนู้นไงโดดลงเลย
อืมนี่
บอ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 มันก็
สองเมตรอ่ะ
สะพานรักข้ามคลองนะคะ
ยังได้ลูก
ตัวนี้นะ
ตรงนั้นน่ะสวยกว่า
ลุงจิมพอฟื้น
มาพ่อพื้นไม่รีรอ
นี่พ่อฟื้นเอาลงแล้ว
อ่านี่พอฟื้นจัดการ
จะเอาลงไปจังไหนมันมีผู้ใดอยู่กลาง
กายไงกายไง
แล้ว ว้า
เออ <laughs> เอ้ยมากเลย
ใช้พ่อนะครับ ไฟบิน
เอาไปไหนแบบนี้
โอ
โอ้ลอยไปกับน้ำระเบียง
้ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปยกฝั่งนู้นให้
แล้วเหวี่ยงให้
มีอะไรในกระเป๋าเสื้อไหมล่ะ
เดี๋ยวผมไป ยกฝั่งนู้นให้นะครับโอ้ผม
ฮะ
เปียกเด้อของพ่อ
จะลื่น
สินค้าสินค้า
เปียกเด้อ
ลดตลอด
สินค้า อ้าวทำสะพานนะคะคราวนี้
นี่
สะพานข้ามคลองนะครับเพื่อข้ามไปหา
ต้องไปด้านโน้น
อยากใช้แล้ว
เธอ
เดี๋ยว
ก็มาเอา
เอาพ่อยกข้างลงคนนั้นนี่ก็จมแล้วเนาะให้ผมจับน้ำก้อน
เห็นบ่
สะพานสารสิน
ครับ
เอาเด้อ เห็นบ่
อันนี้เปของใครคะนี่
น้ำหยดเหรอ เฮ้ยอะไรวะ
ดีดีนะเปนี่นะ
ไปดูเลยค่ะเยอะมากอยู่นะ
ผมไปดูแอด แป๊บนึงเหรอ
หรือว่าน้ำโค้กเป๊ปซี่ป่ะคะ ไปดูเลย
ผมไปซื้อมาแพ็คหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยแต่ยังนั่นเอ๊ะ
นั่นไงมันมันหยาดปั๊บปั๊บอยู่
อะไรหยด ตายแล้ว
เออทำสะพาน
ไม่อีกพ่อ
อ้าว
อะไร
ผมบ่เถอะ
กัปตัน
อ้าว
โอ้
โอ้ย
พูดซะตกใจเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบได้ช็อตเด็ด
อ้าว
เกือบได้ช็อตเด็ด
โอ้ย
เออ
อะกัปตันบอกว่าเลือด
เออ
นี่ลองน้ำโค้ก
วางเลย
ไปอีกพ่อไปอีก
เออโอเคครับพอเอาลงเลย
อีโพ อีโพมาสุดๆดีดีไหมนี่
นู่นสุด
วันนี้ก็เอามาอีกเลย
ฮะ
สุดสุดนนพ่อนุ่น
จักสองอันเลย
สุดๆมองให้มันบ้างได้อยู่บ่
จับได้ได้
ได้ได้เอามาอีกจักสองอันเลย
บ่อะไปครับไป
ยูยูเลียมไอยูเลียมไอ
ไปทางโน้น
เอาวางก่อน
ผงซักฟอกน่ะนะเออนั่นแหละแจ๋ว
เออ
นะครับ
เอาเป็นเสียงเหรอคะ
ทำสะพานข้ามคลองครับ
ตึม
อ่า
นี่
เอามาอีกสองอันเนี่ยในการ
เอามาอีกสองอันก็ลองลองไต่ลองดู
จะไป เป็นเจ้าแรก
สูงแทงคุณ
ใครจะลองเดิน
เดินเป็นเจ้าแรก
อ๋อพ่อโอเคเป๊ะแจ๋ว
โอ้มันลื่นนะ
แต่จะเหยียบเด้อลื่นเด้อนี่
ได้ตกเลยแหละ
ไม่ถ้าใส่สองอัน
นู่นนะคะลุงพลเนาะลุงจิมมาแล้ว
คงจะ
มาแล้วค่ะ
มานี่แล้ว
ดินก็เริ่มแน่นแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ฟังบ่ฟังก็แล้วแต่เลย
ปังบ่ปังก็แล้วแต่ นี่อ้าว
เอาพ่อฟื้นคนเดียวเลย
อ๋อต้องทางนู้น
ได้มาช่วยกันหน่อย อ่ะคุณชายไปส่องดูรถแล้ว น้ำอะไรหยดออก เหมือนน้ำมันเลยแกบอก
ถ้าไปนู่นก็ไปแล้วไปแล้ว
อืมแกก็รีบไปละ
ไปแล้วทางนู้นไปแล้ว
เอาหิวกันเลย
สะพานราชสารสินบอก พี่ครับปั้น พี่ครับปั้นเดินมาดึงหนูหน่อย
เดี๋ยวไปดูก่อนแอดชัย
เฮ้ย
เดี๋ยวดูกันว่าเกิด
เดี๋ยวได้ลงเลย
นะครับสงสัยจะเป็นน้ำมันเบรกหยดหรือเปล่าเนี่ยตายแล้ว นะครับกำลังดู เอฟ ซี เอฟ ซี นะยังไม่รู้อ่ะ
ครับดีครับ
นี่ค่ะ
อะไรรถพี่ชัยเป็นอะไร
กำลังมาดูนี่แหละ
เอาน้ำมันแล้วเนี่ย
ใช่
น้ำมันอะไรนี่ก็อัน แมนยูบ่อน้ำมัน
น้ำมันน้ำมันเหลืองๆเนี่ย
อืม
น้ำมันแต่น้ำมันอะไรหยดอ่ะ
เทอร์โบหรือเปล่า
มันหยดตรงนี้นะ แต่ผมหาอยู่ว่ามันหยดจากจุดไหนออกมา
มันอยู่ อืมใช่หรือเปล่า
แต่ เนี่ยเห็นคราบหยดอยู่นะฮะ ใช่หรือเปล่า
นี่นะคะ
ไม่ใช่
กำลังหา
ต้องอยู่หน้าเครื่องไหมพี่
มันมันหยดตรงนี้ตรงพักเท้าอ่ะ
เห็นบ่
พักเท้า
ถือว่าสายน้ำมันเบรกไม่ไม่นั่นนะ
มันไม่มีสายนะแถวนี้
อืม
ไม่ใช่ไอ้น้องหมามันมาข่างขาใส่บ่
แต่ว่าเป็นกลิ่นน้ำมัน
ไม่เยี่ยวมันไม่เป็นสีนั้น
โอ้แต่ว่าเป็นกลิ่นน้ำมันใช่ไหมโอ้ต้อง
อืม
สวัสดีค่ะแม่ morning แต่เช้า
ถามผู้เชี่ยวชาญ สวัสดีค่ะ
โอบายเอ้ย ทานข้าวยังคะ
ก็ก็หาน้ำมันทานละจ้า
จ้ะ
แปลกเว้ย หาเดี๋ยวหาหาสาเหตุ
เออแอดชัยเป็นยังไงเนาะ
หาสาเหตุกัน
หาสาเหตุรถค่ะ
อืม
บอกว่าน้ำมันมันรั่วลงมาแต่ว่า
โอ้อุ้ยใช่ใช่น้ำมันซึมจริงด้วย
นี่นะนี่นะนี่ แต่ส่องให้ดูสิมันอยู่ตรงไหนว่ามันรั่วน่ะ
โอ้ดู เนี่ยค่ะ แอดชัยเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับรถนะคะ
แอบส่องอะไรกันเนาะ
เนี่ย
อันนี้เลื่อนหรือยังคะคุณชัย
เลื่อนผมถอยหลังมาแล้วครับ
อ๋อมันจะอยู่ตรงพักเท้าด้านหลัง
ใช่
อะไรเกิดอะไรขึ้นเครียดประมาณนี้
หา หาจุดน้ำมันรั่วค่ะป้า
มันหัว
น้ำมัน
มันแต่มันไม่เห็นหยดนะป้า
มันไม่เห็นอะไรหยดแต่มันเห็นแบบนี้
ตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ยผมมันอยู่นั้นพอดี
พี่ชัย พี่ชัยก็เอาคลิปแล้วก็หันขึ้นไง
อุ๊อุ๊ลืม
อ๋อ
มันจะได้เห็นไง
ส่องแล้วป้าไม่เห็นครับ
อ๋อคลิปแล้วก็หัน
คลิป
ครับ
ขึ้น <laughs> ป้าบอกว่าให้หันขึ้นนะคะ
ส่องหลายครั้งไม่เห็น แต่แต่พอจอดมันหยดจริงๆผมก็เลยว่ามันหยดอะไร
มันไงขึ้นเลยบอก อ๋อ
ลองขยับไปอีกที่หนึ่งก่อนจะได้เห็นว่ามัน
สวัสดีค่ะเช้าวันนี้
ผมก็เลย
อยู่ตรงไหน
นะคะ
งงว่าเอ๊ะมันหยดได้ยังไง
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ป้าก็
ใช่ค่ะอันนั้นแหละค่ะ
มันเกียร์หรือเปล่า
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
ตรงนี้มันอยู่น้ำมันอะไร
ใจต้องเข้าศูนย์นะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยถุงทองถุงทองมาฉีกหรือเปล่า